ค่ะ สวัสดีผู้เรียนรู้ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม หน้าแรกของ Buncee ค่ะ Buncee นะคะ เมื่อเข้าระบบไปเรียบร้อยแล้ว ในหน้าหลักจะพบกับเมนูการใช้งานดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ เมนูของการใช้งาน Buncee เป็นเมนูสำหรับแสดงสไลด์ Presentation ทั้งหมดของ Account บริเวณนี้นะคะ สอง บอร์ดเป็นเมนูสำหรับจัดเก็บแฟ้มหรือบอร์ดผลจัดเก็บผลงานนั่นเองค่ะ สาม เมนูคลาสเป็นเมนูสำหรับจัดเก็บส่วนของคลาสเรียน สามารถสร้างกลุ่มผู้เรียน สร้างคำถามหรือ assign งาน รวมถึงการตัดเกรดแล้วก็ติดตามผลงานของผู้เรียน ซึ่งในการใช้งานส่วนนี้มีค่าใช้จ่าย แล้วก็สามารถทดลองใช้ฟรีได้ สามสิบ วันนะคะ แต่บทเรียนของเราบทนี้ก็จะไม่ได้เน้นไปที่การใช้งานส่วนนี้นะคะ ต่อมา Microsoft Teams ค่ะ เป็นเมนูสำหรับสร้างแล้วก็แชร์ผลงานผ่าน Meeting ของ Microsoft Teams ได้ค่ะ สามารถทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆผ่าน Microsoft Teams ได้นั่นเองค่ะ ห้า นะคะ ตรง question นั่นเองค่ะ ตรง question mark ตรงนี้นะคะ เป็นเมนูสำหรับขอความช่วยเหลือเป็นแบบ มันจะเป็นกระทู้สำหรับตั้งคำถามที่พบได้บ่อย บั๊กเอยหรือแบบเมนูตอบคำถามข้อสงสัยต่างๆในหัวข้อนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นเมนูสำหรับการอัปเกรด เมนูสำหรับบอกรูปแบบการใช้งาน ข้อจำกัด แล้วก็ค่าใช้จ่ายในแต่ละโปรโมชั่นนั่นเองค่ะ แล้วก็เมนูที่ เจ็ด Idea Lab นะคะ เป็นเมนูสำหรับแสดงไอเดียของระบบ แล้วก็ของผู้ใช้งานท่านอื่นๆนั่นเองค่ะ ว่ามีไอเดียการทำ Buncee อย่างไรบ้าง เมนูที่ แปด นะคะ มาที่เมนู Create ค่ะ Create ก็จะมีตรงนี้นะคะ Create a new Buncee กับ Create ตรงนี้นะคะ Create ก็จะเป็นเมนูสำหรับสร้างผลงานของ Buncee ถ้าเกิดกด Create ตรงนี้สีแดงๆนะคะ จะเกิดเป็นเมนูมา สอง เวอร์ชันก็คือ Create เป็น Buncee เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ กับ Buncee เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ ซึ่งในการจะทำ Presentation ครั้งนี้เราจะเน้นไปที่เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะคะ ต่อมาเป็นฟังก์ชัน Notice ตรงนี้ค่ะ เป็นเมนูสำหรับการแจ้งเตือนต่างๆ แล้วก็ต่อมาฟังก์ชันที่ สิบ ฟังก์ชันอวตารตรงนี้นะคะ จะเป็นเมนูสำหรับแสดงโปรไฟล์ของผู้ใช้งาน ต่อมาตรงรูปดาวสีเหลืองๆ ฟังก์ชันที่ สิบเอ็ด เมนูที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ จะเป็นเมนูของ Challenge เป็นเมนูที่แสดงสถิติรางวัลต่างๆของ Buncee ซึ่งในตัวเว็บแอปพลิเคชัน Buncee เนี่ยก็จะมีแบบ Challenge เข้าใช้งานนี้ เข้าใช้ฟังก์ชันนี้ทุกๆกี่วันกี่วันก็จะมีการปลดล็อก Challenge ค่ะ ก็จะใช้ฟังก์ชันต่างๆได้มากขึ้น ต่อมานะคะ ฟังก์ชันที่ สิบสอง My Buncee เป็นเมนูสำหรับสร้างแล้วก็จัดเก็บผลงาน Buncee ของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปเมนูที่ สิบสาม Share with me เป็นเมนูสำหรับจัดเก็บผลงานที่ร่วมทำกับผู้อื่น แล้วก็ต่อมาเป็นฟังก์ชัน Need Help ข้างล่างนี้นะคะ เป็นเมนูสำหรับขอความช่วยเหลือจากผู้ดูแลโดยตรงสำหรับมีปัญหาที่อาจจะไม่ได้ตอบไว้ใน question ตรงนี้นะคะ ก็สามารถส่งอีเมลถามผู้สร้างผู้ดูแลของ Buncee ได้โดยตรงค่ะ